เราก็เห็นแล้วที่เพิ่นล่ะ
แต่มึงเอาเงินติดกับตาตะกี้ยังเห็นบ่ทุกคนเนาะ
เห็นม่วน
แต่ข้าวกูเล่นนั่นตะกี้
ลาบเป็ด
มือกูเศร้าแล้ว
ไม่ต้องถามกูว่าจะไปตีแง่ก็ขนจะหูเลยหลักที่ไปไปเที่ยววะ
อันนี้ก็เคยเห็น ก็เห็นกัน
งงได้แล้วก็จะถาม
ไว้ละไว้ละ
ตอนพัดกับเขาอยู่กระทะอยู่
แม่น
ว่าต้องการเดี๋ยวก็
บ่มีผู้หญิงเลยมีแต่ผู้ชาย
แต่มืออยู่บ้านเท้าแหรักไปก็บ่จักดอก มือหานั่งน้ำกัน กินเขาวคือค้ำพื้นจังซั่น
มันมันบดมันบดถนัดเนาะ
เอ้ย
บ่ถนัด ได้คือเอา
กินข้าวแลงลาบเป็ด
ในเมืองเขาใช้เกือบกินกัน
ดังเขาเลยในเมือง
เฮ็ดกับตรงก็มา เกือบผ้าใบ
มาหวี
เห็นเรื่องมันบ่อยู่พูน
ลาบเป็ดต้มเป็ด
บ่ว่ามันมันอยู่พุ่น
บ่
อืมขนาดแม่มานี่บ่มา
อยู่ต้องที่เรื่องอยู่กรุงเทพ
มันก็แหมัน
มันสิมาเอาใบใบของเกินพร้อมมันน้อย
เอาใบไผ่ละใบไผ่ผ่านมิตรบูเล็กหน่อยๆ
บ้า
เอ้ยมันก็บ่แน่แล้ว
บ้าน
ม่วนเหี่ยวๆแล้วมันติด
สิบ่เข้าเบิดเลยสิบ่ มันคิดว่าจำบ่ผิด
ตตลอดดอกเขายังบ่เอามันอยู่
ห่วยบ่ได้ตรงเดี๋ยวเบิดตัวใบ
มาปล่อยนี่แล้วมาปล่อยนี่ใบแดงเบิดเนาะ
เขาสั่งเขาเนี่ยเป็นทหารเครื่องคู่ผู้ตัวเด้อ
คนคนเอาแตะใบแดงเนาะ
ผู้ตัวเป็นทหาร อืม ผู้ตัวเป็นทหาร เป็นคู่ด้วย
บัดมึงไปจบมันเบิดดอกตัวบัด
ก็สมัครเบิดก่อน
ถึงเจอสมบัติก็
อืมก็
เรียน
ก็ย่านเป็นโดนนั่นเนี่ยถ้ากันสมัครจนเบิดก่อนเนาะ
มึงน่ะสบายบัด
อืมเอาไปจับเลย
เอาปานนั้นน่ะซ้อ
สมัครเกินรวมเด้สมัครเกินเลยรวมเด้
อืมแม่
ก็ยังก็ยังบ่เอาอยู่
แม่
เหนียวบ่เป็ด
สมัครหลายๆ
เหนียวบ่
บ่
บ่เหนียว เอาเยี่ยมแล้วพ่อ
ก็ว่าปีแรกเลยว่าซั่น
เยี่ยมเร็วเลย
บ่เรียนต่อเนาะซุมื้อ
มีแบง
แบบนี้เนาะ ผัดผัดกะเพราอันบ่ได้กินซ้ำแล้วแช่ตู้เย็นซ้ำแล้ว
เขาว่าเขาว่าปีแรกเลยว่าซั่นคนคนนี้
มืออุ่นบ่ อุ่นแล้วเนาะ คือเยอะเลย
พะโล้อยู่ในตู้เว้ยขาหมู
ลูกลูกแม่เพิ่นผู้ใส่บ่เห็นได้มื้อน่ะ
อืม
เออมาหยังวะอยู่บ้านยายจันนะจัน
จำใจ
จันเนียนตรงข้ามกับตรงข้ามกับบ้านอันนี้
สมจิต
บ้านนั่นไอ้เจนะ
โอ้ยายจิตจันเปีย